วันนี้มีวิทยาทานมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ ใครกำลังจะซื้อรถมือสองนะ โดยเฉพาะรถยุโรปนะครับ อย่าซื้อถูก วันนี้มีรถ BMW คันหนึ่งนะครับ EC6 ลูกค้าเห็นราคา120,000ครับ ลูกค้าบอกถูกมากนะ ซื้อสุดท้ายมานะครับ ยังขับไม่ถึงบ้านเลยนะครับ พังนะครับ สุดท้ายเสียค่าสไลด์ เสียค่าซ่อมนะครับ เจ้าของเก่าอาจจะไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ หรือเขาซุกอะไรมาเยอะมาก สุดท้ายค่าซ่อมเท่าราคาซื้อเลย แล้วยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะ ผมแนะนำว่าดูให้จบนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานว่าซื้อรถทำเสร็จคุ้มกว่ารถถูกครับ คันนี้มาถึงนะครับสตาร์ทไม่ได้เลย เรามาเจอสาเหตุจริง ๆ แล้วนะครับ คือลูกค้าบอกว่าขับมาเรื่อยๆนะ แล้วก็สักแป๊บมันก็ขับไม่ได้นะครับ จริงๆเช็ค ดูภายนอกอาจจะไม่เห็นอะไรนะครับ สุดท้ายมาเจอแล้วนะครับ ก็คือ รางโซ่มันแตกนะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับรางโซ่มันแตกถ้าเป็นพลาสติกนะครับ อยู่ในน้ำมันเครื่องเลย สุดท้ายนะครับ ต้อง รื้อเครื่องออกมาทำนะครับ จริงๆ พอรางโซ่แตกปุ๊บเนี่ย ตัวแคมมันจะเลื่อนนะครับ ต้องจัดการ mark แคมก่อน เจ้าของบอกว่าซื้อคันนี้มานะ ผมได้คุยกับเขาเนาะ ซื้อมาถูกนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาทำอยู่ดีนะ รถไม่ได้บอกไม่ดีนะครับ สุดท้ายผมว่ามันอยู่ที่สภาพเนาะ แต่อันนี้รื้อมาออกมาทำใหม่ขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนรางโซ่นะ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูอีกทีนึง แล้วก็อุปกรณ์ท่อต่างๆ ที่เขามีนะครับ ส่วนใหญ่เขาซ่อมมาไม่ถูก นะครับ ท่อมันก็เลยแบบดีนะมันไม่ฮีทนะครับ เพราะท่อบางอันนี่แข็งมาก อันนี้เปลี่ยนซิลหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้จัดการเปลี่ยนทั้งตัวเลยนะ เปลี่ยนซิลทั้งตัวนะครับ เนื่องจากว่ารั่วเยอะมากนะครับ จริงๆ ถ้าไม่ต้องยกเครื่องลงนะครับ ผมว่าค่าใช้จ่ายจะไม่แพงนะ แต่อันนี้ปล่อยให้โซ่มันรางโซ่มันแตกเลยนะครับ เครื่องถือว่ายังดีอยู่เลย ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนซีลยางฝาครอบวาล์วนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ ปกตินะครับ เครื่องที่แย่ๆเนี่ยเหนียวๆตรงนี้เต็มไปหมดนะ มันเป็นคราบของน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ยอยพวงมาลัยนะครับ บัวข้อต่อมันคลอนหมดแล้วนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกทีนึงนะฮะ ช่างเปลี่ยนซีลอุปกรณ์ทั้งหมดในเครื่องหมดแล้วนะครับ ยกใส่รถเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะมาจัดการเรื่องท่อน้ำนะครับ คือคันนี้เนี่ยคนทำเก่าเนี่ยเขาใส่ท่อน้ำมาไม่ตรงนะครับ เขาอุด oil เครื่องมาใช่ไหมครับ
เครื่องเกียร์อุ่นเลย
เขาอุด oil หมดเลย เราเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องเป็นยังไงต้องนั่งไล่ก่อนนะฮะแต่จะให้ช่างเขาไล่ดูนะครับ ซื้อมือสองมาแบบไม่รู้เขาทำอะไรก็จะเหนื่อยแบบนี้แหละครับ สภาพมาจากเชียงกงนะ ต้องลองใส่ในรถดูนะครับ แต่อันเก่าเนี่ยมันคลอนมากอยู่แล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนยอยด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่อ power นะครับ ท่อเก่าของเขานะครับ ตัวตรงนี้มันขาดหมดแล้วไปย้ำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเตรียมใส่ เขาจัดการใส่ท่อต่างๆนะครับ เขาเปลี่ยนยอยเรียบร้อยแล้ว สงสารลูกค้าเลยนะครับ ซื้อถูก แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างเนาะสุดท้าย หลายสิ่งนะครับ อีกปัญหาสำหรับคนที่ใช้นะครับส่วนใหญ่นี่คือเรียกว่าแผงกีตาร์นะครับตัวนี้ข้างบนจะมี O-ring ตรงนี้นะส่วนใหญ่มันจะกรอบน้ำมันจะรั่วนะครับ รั่วข้างล่างเนี่ยมันจะค่อยๆซึมสุดท้ายนะมันจะรั่วแบบเยอะมากนะครับพอรื้อมานะครับสิ่งที่เจอต่อไปก็คืออาการที่เล่าให้ฟังก่อนเนาะคือรถนะครับเขาอุดออยเครื่องออยเกียร์ไว้หมดท่อทุกอย่างถูกอุดแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับมันบวม ตอนนี้เลยจัดการเปลี่ยนนะครับอย่างแรกก่อน เปลี่ยนออยเครื่องนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับท่อต่างๆนี่เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้มันเสียไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ท่อต่างๆนะครับเราจะการเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนของแท้ให้ไปเลยนะครับเนี่ย มีโลโก้อยู่นะครับท่อพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยสำคัญสุดนะเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับ เปลี่ยนชุดใหญ่เลย ลูกค้าแอบบ่นนะครับจริงๆซื้อจบก็น่าจะง่ายกว่านะเขาก็ไม่รู้เนาะเขาก็ซื้อแบบถูกนะครับเห็นซื้อว่าแสนต้นๆนี่ถูกมากเลยนะ แต่พอเจอจริงๆนะครับโอ้โห ร้องเลยนะครับ แต่คันนี้ก็ดีนะมีโช้ค Bilstein มานะครับ เดี๋ยวต้องเช็คช่วงล่างอีกทีหนึ่งรถคันนี้ช่วงล่างไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่เจอที่เรื่องเครื่องแล้วก็พวกเรื่องความร้อนนะครับ ตอนนี้ช่างเขารื้อประกอบทุกอย่างกลับมาเดิมหมดแล้วนะครับท่อส่วนใหญ่ในนี้เป็นท่อเดิมหมดเลยนะนี่ตอนนี้เขากำลัง vacuum air นะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวคุณรอดูนะต้องบอกก่อนว่า คันนี้นะครับโดนแบบจุกๆคือถ้าซื้อรถขับได้ก็อาจจะถูกกว่านี้แต่เอาจริงๆทำแบบนี้ก็คุ้มกว่าคือคุณเริ่มต้นสตาร์ทที่เราเลยนะครับคือคันนี้ทำไปเนี่ยเอาจริงๆถ้านับ step ก็คือ step เครื่อง ภายในเครื่องนะครับ แล้วก็รอบนอกทั้งหมดช่วงล่างมีนิดเดียวนะเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ย คนที่ซ่อมไม่ถูกนะครับคันนี้มาด้วยอาการที่เขาอุดท่อ ทุกอย่างอะไรที่ไม่มีเขาอุดหมดเลยนะครับรถขับมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว